ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและช่วงที่เราจะนำเสนอวันนี้เป็นช่วงใหม่สุดของรายการนะครับ
ครับ
ผมอยากจะถามอะไรกับผู้ร่วมงานผมนิดนึงก่อนนะครับถ้าเกิดว่าสัตว์เนี่ยนะครับที่มันหายากๆต่อไปต่อไป แล้วพอมันหายไปเลยไม่มีเขาเรียกสัตว์อะไรครับ
สัตว์สูญพันธุ์ครับ
สัตว์สูญพันธุ์นะครับ
ศูนย์พัน
แล้วถ้าพูดของของเราถ้าพูดของของเราที่เกิดว่า มันเคยมีเคยมีอยู่แล้วต่อไปมันหาไม่ได้เลยเขาเรียกอะไรครับ
สาบศูนย์
สาบสูญถูกต้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริง
น่าจะสาบศูนย์เออศูนย์พันสาบสูญ
ๆแล้วในของกินของเรานี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ของกินของเรานี่ไม่ว่าจะเป็นขนมไทย
ไอ้ ไอ้นี่อย่างครับมา
อะไรครับ
ครับ
สมมติว่าสมมติว่าของที่เราเคยอยู่กับเรา
อืม
ครับ
ครับ
นะแล้วจู่ๆไม่อยู่กับเราเขาเรียกสูญหาย
อ่
อ่า
เอ
าโอเคครับ
อ
ใช่นะ
สูญหายใช่ใช่ใช่
สูญหาย
อ่า
ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของของกินไม่ว่าจะเป็นขนม
อ่า บางทีบางบางที
ไปไหนก็ไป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 ท่านผู้ชมขออนุญาตนิดเดียวครับ
โอ้ยตายตายตาย
พอแล้ว
ได้พอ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 
อาจารย์พอแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ หนูโดนคุณอาต่อยเข่า
เออ
เสียศูนย์เลยครับผม
เออ
ยังมีศูนย์อยู่ดีครับโอ้ยเสียของหมดเอาใหม่เลยครับท่านผู้ชมเราก็เลยจะบอกจากท่านผู้ชมว่า
อ่ะ ไม่
ขนมก็ตามของทานก็ตามของไทยเราเนี่ยต่อไปเนี่ยบางอย่างมันจะหายสาบสูญ
ครับ
ใช
แน่นอน
่
ครับ
อ่า
หรือว่ามันจะ
สูญหายคืออาจจะเป็นผักผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบว่า
สูญหาย ใช่
หาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แต่รายการเราทำเรื่องเกี่ยวกับของรับประทานหรือของกินเองเราก็จะพูดถึงเรื่องของกินของไทยๆไม่ว่าจะเป็น
อ่า
อ่ะ
ขนม
ใช่ครับ
ครับ
หรือว่าอาหารคาวก็ตาม
ครับ
ที่มันจะหายไปเราให้ชื่อช่วงนี้ว่าของหายาก
อ่
อ่าใช่ใช่ใช่
ของหายาก
า
ใช่ใช่
เพราะตอนนี้มันยังไม่สาบ
ปรบมือให้ต่อยครับปรบมือให้ต่อย
โอเคแล้วครับโอเคแล้วธนกล้ามธนกล้ามโอเคแล้ว
อ่า
โอเคครับ
ครับธนกล้าม
อาครับ
ครับ
อาอย่าดีใจมากครับ
ทำไมครับ
เพราะหนูไม่อยากเกิดความสูญเสียครับ
อ้าวไม่ต้องเพราะฉะนั้นของนี่จะกลายเป็นของหายาก
ครับ
วันนี้เราจะเสนอของหายากแต่ยังมีคนทำอยู่
ครับ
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 เรื่องราวของเราวันนี้จะเป็นเรื่องราวของขนมชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าลูกลานเชื่อมกะทิสด
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกลานเนี่ยคนยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำแต่ยังมีเจ้าอยู่เจ้าหนึ่งซึ่งเป็นคนโบราณมาก
<laughs> ใช่
ยังทำอยู่
ครับ
ร้านชื่อร้านโส่ยขนมไทยย้อนยุคอยู่ตลาดน้ำดอนหวาย
ครับ
เขาจะมาสอนวิธีทำและบอกให้รู้จักว่าลูกลานซึ่งมันหายากหาเย็นน่ะหาก็ได้ที่ไหนในบางพื้นที่ของประเทศไทยยังมีอยู่
มี
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้จักแล้วลูกลานเ
ครับ
คือบางคนบางคนจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยมันคือลูกตาลลูกอะไรหรือเปล่าแล้ว
พราะ ลูก
ไม่ใช่
feeling มันลูกลาน
ลานไม่เหมือนเลยคนละเรื่องกับลูกตาลเลยนะครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวรวรรณวุฒิพรโสพลครับ จากร้านโส่ยขนมไทยย้อนยุคตลาดน้ำดอนหวายครับ
เจ๊เตยเจ๊เตย
โอ้เจ๊โส่ยร้านเจ๊โส่ยนี่ขายดีมากเลยรู้ป่ะ
เจ๊สวย
ค่ะ
ขายดีจนเป็นเทน้ำเทท่าเพราะมันอยู่ติดกับตลาดน้ำ
ครับ
อ่า
เลย
อ่า
ใช่ค่ะ
ขายไม่หมดก็เทเอาเทเอาแล้วก็คุยกลับไปคุยฉันขายหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาขายดีคนเยอะ
ใช่ไหม
เออเออ
ลูกค้าก็เยอะ
ขายขนมไทยทั้งหมดเลย
ขายเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องขนมไทยโบราณซึ่งหายากกันทุกทีแล้วจะกลายเป็นของหายากไปแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราจะมาให้ดูกันแต่นี่พอเราจะให้ดูว่าหายากไงท่านผู้ชมเราทำสารคดีเรื่องนี้ขึ้นมาเลย
อ่ะ ครับ
เราได้ส่ง National Geographic
เนี่
ไม
ไป่ฮะ
ย
ไม่ใช่หรอก
มันไม่ใช่หรอก
ทีมงานลูกนกฮูกเราเนี่ยแหละเอาไป
โอ้โหไม่ใช่ National
ลูกนกฮูก
ลูกน้องพวกเราดิเหรอ
เออเออ
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับเจ๊โซยอธิบายเลยนี่ต้นอะไร
นี่ต้นลานนะคะ
อ่าอ่าไหน
เอ่อก่อนที่เราจะมาเด็ดลูกเนี่ยเราต้องเช็คดูก่อนว่า
อ่าไป อ่า
ลานที่เอ่อดึงลงมาเนี่ยใช้ได้หรือยัง
ใช้ได้ป่ะ ใช้หนังกระติกยิงไปให้ลูกมันหล่นลงมา
ใช้ได้หนังกระติกยิงให้ลูกมาหล่นลงมาเช็คดูว่าเอ่อ
มันอ่อนหรือเปล่า
อ่อนหรือเปล่าแก่หรือเปล่าใช้ได้ไหมกำลังดี
เออ เราต้องใช้พอดีพอดี
พอดีใช่ค่ะ
อันนี้เป็นลานอะไรลานข้าวเหนียวหรือลาน
เป็นลานข้าวเหนียวลานข้าวเหนียว
ลานข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมนี่มันสูงขนาดนี้ฮะ
โอ้โห
พอเช็คแล้วว่าใช้ได้เอาคนขึ้นไป
ขึ้นไปเอ่อค่ะแบบนี้ขึ้นไปแล้วก็ละลำเลียงลงมา
แล้ว นี่ นี่ตัดแล้วก็ลำเลียงลงมา
ตัดลงมามีลงมาวางพักไว้ที่ตะแกรงเพื่อไม่
โอ้โห
อ่า
ให้เพื่อไม่ให้เม็ดมันร่วง
อ่าเพราะเม็ดมันมีคุณค่าอย่างทองคำนะท่านผู้ชม
คุณค่าใช่ค่ะ เก็บยากมาก
นี่นี่พอได้เสร็จท่านผู้ชมลูกลานซึ่งมันพอดีพอดีแล้วเอามา
ก็ ก็นำเอามาลูดเม็ดออกจากก้าน
นี่ เขามีเครื่องเลย
เออเออนี่เป็นวิถีชาวบ้านนะคะเอาตะปูทำลูดออกมาเพื่อความรวดเร็ว
นะเอาตะปู อ่า
เออฉลาดเนาะ
อ่า แล้วก็
แล้วก็นำมาทุบเอาเม็ดออก
ครับ นี่
เอ่อเม็ดออกแล้วก็เอาไป แช่
นี่
ผักเอ่อทุบอยู่นะคะอันนี้อันนี้ทุบอยู่
นี่ นี่นี่นี่
แล้วก็ทุบเสร็จปุ๊บ
ทุบเนี่ยท่านผู้ชมทุบเอาเม็ดออก
แล้วที่เม็ดทีละเม็ดนะคะแล้วก็
โอ้โห
นี่
ไปไปแช่น้ำ
เอาไปแช่น้ำ
ค่ะแช่น้ำเออแช่น้ำพริกที่พริกที่
นานเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งคืน
หนึ่งคืน
โอ้โห
ค่ะประมาณหนึ่งคืน
แช่น้ำไว้หนึ่งคืนให้ยางมันออกท่านผู้ชม
ให้ยางมันออกใช่ค่ะหลังจากนั้นก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะนำไปล้างให้สะอาดอ่า
แล้วก็ เอาไปล้างอีก ล้างจนสะอาดเลยนะครับ
แล้วก็อ่า
ลูกลานที่ว่านั้นละล้างเรียบร้อยจนสะอาดจนมาเป็นกรรมวิธีที่เข้ามาสู่ทำได้
ทำให้ที่ ใช่ค่ะ
ทำยังไง
ทำก็ต้มน้ำให้เดือด
ครับ
ครับ
ต้มน้ำให้เดือด
น้ำใช้น้ำคลองข้างๆนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำต้มสุกน้ำ
ใช้น้ำต้มสุกธรรมดาแล้วใส่
น้ำต้มสุก ใส่ใบเตยค่ะใบเตยให้น้ำเดือดค่ะน้ำ
ใส่ใบเตยลงไปน้ำสะอาด เตยหอมนะครับ
ใบเตยหอมค่ะหลังจากนั้นพอน้ำเดือดเสร็จเราก็เทน้ำตาลลงไป
ใส่น้ำตาลลงไป
คนให้ไอ้มันเข้ากับน้ำยา
ให้กลายเป็น
เป็นน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อย่าอย่า หยุดพายไม่ได้เหมือนกันตอนที่เทน้ำตาลใหม่เพราะเดี๋ยวจะติดก้นหม้อมันไหม้
เดี๋ยวจะติดก้นหม้อ
ค่ะใช่
อืมนานไหม
นานไหมเนี่ยนานไหมโอ้โหกว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะเนี่ยน้ำตาลจะจะเหนียว
อ๋อเหรอ อ๋อจะเหนียวแล้วเห็นสีเปลี่ยนแล้วเห็นไหม
เหนียวนะคะอ่า ใช่เห็นสีเปลี่ยนไม่ได้เราลูกลานเราก็นำไปล้างนี่ร่อนให้สะอาดแล้วก็
ครับ อ่า ล้างแล้วล้างอีก
พักไว้ในตะแกรงให้น้ำสะเด็ด
อ่า
แล้วก็เทลงไปเชื่อม
อ๋อเทไปพร้อมกับที่ยังมีใบ
อ่ะนี่อันนี้ค่ะใช่กำลังเชื่อมเลยอย่างนี้นะคะใช่
อ๋อเอาไปเชื่อม
อ๋อ
ใส่ลงไปนะครับ
ใส่ลงไปค่ะเนี่ยใช่
โอ้โห
แล้วค่อยๆเชื่อม
แล้วก็ค่ะค่อยเชื่อมแล้วก็เปิดไฟกลางๆให้
นานไหมเชื่อมนานไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งอ๋อนี่เชื่อมแบบนี้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง
จะค่ะครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงถ้าเยอะก็จะเป็นชั่วโมงแล้วแต่
อ๋อปริมาณ
ปริมาณใช่
อ่า
แล้วเชื่อมไปเชื่อมมามันก็จะยางมันก็จะออกไปเรื่อยๆก็จะเป็น
วิธีรับประทานอ๋อมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลย
สี ออกเป็นชาใช่ใช่
วิธีรับประทานคือเอาน้ำแข็งทุบน่ะแล้วใส่อย่างนี้ลงไป
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็
ตามด้วยน้ำกะทิกะทิสด
โอ้โหหัวกะทิอย่างนี้เนี่ยนะ
เป็นหัวกะทิสดอันนี้
โอ้
หัวกะทิสดโอ้โห
จะอร่อยมากใช่ถ้าเรานั่น
ท่านผู้ชมเป็นอันเสร็จสิ้นลูกลานเชื่อมกะทิสดครับ
อ่า
โอ้โห
ตายแล้ว
อ่ะท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านผมถามท่านผู้ชมตรงๆก่อนเลยนะถ้าคนไหนรู้จักลูกลานยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าดีใจกับคนข้างๆได้เลยแต่ผมเชื่อว่าน้อยคนจะรู้จักเอาเป็นว่าในห้องส่งผมก่อนนะเด็กที่มาในห้องส่งของผมก็อายุยังน้อยทั้งนั้น
ครับ ครับ
ยังน้อยยังน้อยยังน้อย
อายุก็ยังเด็กๆเชื่อว่าเด็กบางคนเนี่ยอายุน้อยมากเด็กบางคนอาจจะอยู่อีกไม่กี่วันนะ
อ่า
เอาเอาเอาจริงๆนะพวกเราพวกเราเอาจริงๆก่อนคนไหนรู้จักลูกลานยกมือขึ้น
อ๋อ
น่าท่านผู้ชมดูดิ
อ่า
จากทั้งหมดน่ะรู้จักแค่นั้นน่ะ
อันนี้ขนาดรุ่นนี้นะ
นี่ขนาดรุ่นนี้นะเด็กขนาดนี้นะ กล้องกลับมาได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคนทางบ้านแทบไม่รู้จักเราเลยให้ชื่อช่วงนี้ว่าของหายากวันนี้เอามาให้ดูนะฮะจากตลาดน้ำดอนหวายของร้านโส่ยขนมไทยย้อนยุคลูกลานนะท่านผู้ชม
โอ้โห
ที่สำคัญกว่านั้นมันตื่นเต้นกว่านั้นอีกลูกลานเป็นพืชในตระกูลปาล์ม มันจะมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ ปี
ครับ
แต่มันจะออกลูกโดยส่วนใหญ่ประมาณห้าสิบปี
ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับ
อายุมันต้นเนี่ยพอห้าสิบปีมันจะออกลูก
ออกลูก
เมื่อมันออกลูกปุ๊บ
ต้นตายทันที
ตายทันที
โอ้โห
ออกลูกหนเดียวในชีวิต
ลูกลูกลูกลานนี่คนโบราณที่เขาขึ้นอยู่เขาบอกว่ามันท้องด้วยนะคะ
เออ
มันท้องเนี่ย
มันท้อง
เวลามันท้องเนี่ยเหมือนกับมันจะร้องเหมือนแบบ เอ่อกิ่งของก้านใบมันมันจะเสียดสีแล้ว
ตีกัน
คือ
จะร้องเออใช่
อ๋อ
ใช่เวลาเขา
เหมือนว่าลูกลานร้องคนที่อยู่
คุณเห็นไหมเครือมันอะ
ครับที่มันเบียดกันเอียดแอด
เครือมันออกแล้วเครือมาชน
ใช่
เอียด
กันใช่
เขาเรียกว่า
แอด
ใช่
ร้อง
เอียดแอด
ใช่ใช่
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วคนที่อยู่ข้างบ้านข้างๆต้นเนี่ยเขาจะได้ยิน
แล้ว เขาจะรู้ว่ามันร้องแล้วมันจะคลอด
อ๋อ เอ้ยใกล้คลอดแล้วใกล้คลอดแล้วไอ้
เอ
ใช่ใช่
หนู
อ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เอาหนังสติ๊กไปยิงสิ
ยังใช่ดู
เออใช่
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีอายุขนาดนี้แต่ว่าห้าสิบปีออกลูกทีเดียวพอออกมาเสร็จปั๊บเรียบร้อยตายเลยนะฮะตายเลยเพราะฉะนั้นของพวกนี้มันจะค่อยๆหายแน่นอน
เออ ตายโอ้น่าเศร้า ครับ
เราเลยเรียกมันว่าช่วงของหายากยังพอมีอยู่บ้างในแถบราชบุรีแถบ
ค่ะ
ปราจีนบุรี
เอ่อปราจีนบุรีโคราช
ปราจีนบุรีโคราช
โคราช
สุพรรณ
สุพรรณนะครับ
ครับ
อ่าค่ะ
นครนายกทางแถบใกล้ๆป่านะ
ใช่ค่ะ
พวกแถวนั้นยังพอมีอยู่บ้างแต่ไม่ได้ทั่วไปแล้ว
ครับ ครับ
ในจดหมายเหตุในสารานุกรมบอกว่าภาคเหนือก็มี
ครับ
ลูกลานแต่ว่าน้อยคนจะได้กินแล้วเดี๋ยวนี้ลูกลานเชื่อมและวิธีทำอย่างนี้
ครับ
ที่เอามาให้ดูกันตอนนี้เพราะว่าลูกลานเนี่ยมันจะออกหน้านี้
ครับ
หน้า
ใช่ค่ะหน้าเข้าพรรษา
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาจะได้ทาน
จะได้ออกลูกมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแถวบ้านท่านมีตอนนี้ถ้าเกิดยังมีเอามาทำเชื่อมอย่างที่ดูเมื่อสักครู่นี้
เอามาทำนะอร่อยอร่อย
อ่า
อ่ะมาทานกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนขออนุญาตนะครับ
ลองดูละห้า
ค่ะ
อ่าด้านซ้าย
ขออนุญาตครับ
พี่โตย
มือเลยครับ
ครับผม
กินยังไงกินยังไง
ยายางอันนี้เราไม่ได้กัดยากัดขาวนะคะเอ่อ
โอเคครับ
อ๋อ
สีทำเสร็จแล้วจะเป็นสีคล้ำของยางมัน
โอ
อ๋อ
อ๋อ
กินยังไงกินยังไงเนี่ย
คนคน คนแก่ที่เอ่อเริ่มต้นที่เมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วเขาบอกยางมันเนี่ยทานแล้วมีประโยชน์บำรุงกระดูก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋ออ่ะ
พี่โตยแล้วเรากินไงใส่น้ำแข็งก่อนเหรอ
ด้านซ้ายฮะ กินยังไงนะฮะไม่
เอ่อ
นี่ใส่
ยากเลยฮะ
ตักตักตักใส่ชาเออใส่เลยค่ะ
ใส่ นี้ใช่ไหม
ถ้วย
ใส่เลยค่ะใส่เห็นไหมคะเห็นยางไหมคะพี่พี่ต่อเห็นยางไหมคะ
อ่านี่นะ นี่นี่นี่ยางยาง
อ่าอย่าง
เออ
ยางนี้
อย่าง
อันนี้เราไม่ได้กัดยากัดขาว
ตักใส่
อ๋อ
ทำไมครับผม
ทำไมอ่ะทำไมอายอะไรอ่ะ
ยังไง
ยางอาย โอเคเอาไปเลยฮะไปเลย
แหม
เดี๋ยวค่ะน้องโก๊ะตี๋เนี่ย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 
ไปเลย
โอ้ ตายตายตาย
โอ้ย
อ่านี่คุณณวัฒน์
เอาพี่เอาพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ผมไม่ใส่เยอะนะครับตัก
ขออีกหน่อยน้ำแข็ง
ฮะ
พอสมควรนะครับ
อืม อืมน้ำแข็งนะครับ
เขาไม่ได้เอา
นะครับ
ขอบคุณครับผม
น่าทานแล้วน่าทาน
เอาเอาไอ้ชามใส่เอ้ย
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตตัก
อืม
น้อยไปปะคะเนี่ย
อีกหน่อยน้ำแข็งอีกหน่อยไม่เป็นไรครับน้ำน้ำ
น้อยไปปะคะไอ้เนี่ยขนมน้อยไปไหมคะ
ไม่เป็นไรครับพอแล้วครับอันอ่าอ่า
ไม่ไม่ตักพอสมควรฮะ เราทานเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นเฉยๆนะครับพอเดี๋ยวพอหลังรายการปุ๊บ
นะฮะ แล้วเราค่อยทานกันใหม่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อันนี้ของจริงเลยฮะ
เดี๋ยวผมขอแบบไม่ใส่กะทิก่อน
ของหึ่ม
พี่โซยสมมตินั่นหนูกิน
จ๋า
ซอยซอยกะทิหน่อยซอย
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า
สมมติเรากินโดยไม่ใส่กะทิมัน
ได้ก็ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
นี่ไง
เออ
ทานอยู่ไม่
เดี๋ยวลอง
เออ
ใส่กะทิ
ดูนะครับ
ก็อร่อยแบบ
อืมเค็
เย็นเย็นหวานหวานเออถ้าใส่กะทิก็จะชูรสชูเพิ่มให้
งๆอืม
แต่กะทิอร่อย
อ๋อเนื้อมันจะเด้งๆออกมาเลยคุณผู้ชมและแกนข้างในมันจะแบบ
อ่า น้องก็เอาเอากะทิไหมคะ
เหนียวกรุบๆหน่อยฮะอร่อยดีครับ
อืม
ขออนุญาตน้ำแข็งด้วยได้ไหม
หนูว่า
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณผู้ชมคิดง่ายๆฮะ
เกิดมาไม่เคยกิน
อร่อยสุดๆเลย
ไม่เคยกินกัน
อร่อยมากเกิดมาไม่เคยจะบอก
อร่อยมาก อร่อยจริง
ขอหยุดก่อนอะไรนะเคยกินลูกชิดลูกทุกอย่างมาก็อีกอารมณ์หนึ่งนะ
เนื้อ
อร่อยจริง
แต่อารมณ์ประหลาดมากเลยเนี่ย
อร่อยมากพี่ต่อยต้องกินไอ้นี่ด้วยเอ๊ะบัวลอยด้วย
เอางี้หนูให้จำกัดความว่า
เฮ้ย
ลูกตาลผสมกับลูกชิดแต่เนื้อเหนียวเนื้อเหนียวนุ่มกว่าลูกลูกตาลมันบอกไม่ถูกไปหากินเถอะ
เออ
อร่อยไม่อร่อยต้องอยู่ที่วิธีการทำด้วยนะคะพี่ต่อย
ไม่
วิธีการทำที่โส่ยพูดถึง
อร่อย
เออ
เมื่อสักครู่นี้ก็สอนหมดแล้ว
อร่อยอร่อยก็ไม่อร่อยอยู่ที่วิธีการ
ไปทำตามนั้นอร่อยตามนั้นเมื่อกี้จะเห็นว่าตอนนี้เขาทุบลูกตาลจะเห็นนะเดี๋ยวเขาบอกเคล็ดอีกอย่างที่เขาใช้ขวด
อือหือ อร่อย
เหมือนขวดแม่โขงนะฮะเรียกว่างั้นแล้วกันนะครับทุบเพราะว่าเ
นะ ทุบทุบทุบ
ขวดแก้ว
พราะว่า
มันโค้งตูด
มันโค้งตูด
มันโค้ง
เอ่อยาง
กระเทาะ
กันยางกระเด็น
ยางกระเด็นใส่ตาใส่มือคัน
อืม
อ๋อ
อืม
คันเลย
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำแบบนั้นในวิธีการก็คืออย่างนี้ต้นหนึ่งออกลูกทีเดียวห้าสิบปีตายหากินได้ช่วงนี้แล้วแต่ท่าน
อืม อืมอืมอร่อยมาก อืม
ผมไม่กล้าพูดว่าสอนทำขนมไม่กล้าจริงๆมานั่งคุยในทีมงานกันแทบตายว่าช่วงอะไรดี
อืม ครับ ฮะ
ทีมงานก็เลยบอกเฮ้ยเอางี้เถอะให้เป็นช่วงของหายาก
ครับ
เพราะว่ามันหายากจริงๆก็เลยเอามาบอกกันไม่บอกไม่ได้ไม่บอกก็ศูนย์อีกนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องต้องรีบแล้วไปหาพันธุ์มาปลูกเพราะห้าสิบปีจะได้กินตอนนี้สิบแปดก็ประมาณหกสิบแปดเดี๋ยวโอเคโอเค
แล้ว โอ้โห
โอเคโอเค
เด็ดเด็ด เด็ดเด็ดมากเลย
หกสิบแปดได้กินแล้ว
เออ งั้นเดี๋ยวหาให้พี่ต้นหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าวัดหกสิบแปดได้กินพี่ก็ประมาณเจ็ดสิบได้กิน
โอ้
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณคุณโซยจากขนมไทยย้อนยุคของเธอนะครับร้านโส่ยขนมไทยย้อนยุคที่ตลาดน้ำดอนหวายขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดวันนี้ที่เรากินกันก็คือ
ครับ ครับ โอ้ อร่อย อืม
ลูกลาน
ลูกลานเชื่อมแต่ว่าเขาทำไอ้นี่ด้วยเขาทำบัวลอย
เชื่อมน้ำกะทิสด
อืม
เขาเก่งเขาเอาลูกลานไปทำบัวลอยเขากินอีกก็ต่างหากแล้วแต่จะชอบก็ทางใครทางมัน
อืม อืม
ลองดูนะครับของหายากถ้าแถวบ้านท่านมีเอาไปทำแล้วเอาให้คนโน้นคนนี้เขาท่านเชื่อผมเถอะไปบ้านเขาแล้วบอกเอาอะไรมาฝากเอาลูกลานเชื่อมมาฝาก
อืม อืม อืม
เท่
อร่อยมากอร่อยมาก
สุดๆจะ
อยู่อยู่ในตู้เย็นได้หลายวันเนี่ยนะคะสามารถเอาไปฝากเอ่อ
อร่อยมาก
ญาติพี่น้องเลือกคนไกล
อยู่แล้วอยู่อยู่แล้วมันไม่ตายเหรอ
ไม่ไม่ตายค่ะมันตายแล้ว
เริ่มได้แล้วนะฮะจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มได้แล้วแค่มันตายแล้ว วันนี้น้องจะได้รู้เรื่องของกระชาย
สรรพคุณนะครับช่วยให้เส้นผมไม่งอก่อนวัยอันควรครับเออ
ไปย้อมผมดำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เออ ถูกฟ้อง
อาครับ
ครับ
นี่อายุยี่สิบสองใช่ไหมเนี่ย
หมึกน้ำดำครับ ครับผม
หอมชัดเจนหวานกับเค็มเคี่ยนกันมาติดติด
หนูเมื่อก่อนหนูไม่รู้หรอกครับว่าอิสมัตนี่แปลว่าอะไร
เออ
แต่ถ้าไปร้านช่อม่วงหมึกน้ำดำ
สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน